กราบสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ ใน EP ที่ 17 แล้วมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น 17 แล้วนะ โหตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ค่อยๆขยับขึ้นแล้วครับ จากที่แบบไม่มีเลยนะ ตอนนี้ก็มาเป็น100กว่าคนแล้วนะครับ ผมก็ขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ผมได้มาเป็น เหรียญสร้างบารมี 2519 นะครับ ทับ 47 นะครับ เป็นรุ่น 2 นะครับผม เป็นโค้ดคปนะครับ โค้ดคปนะ ผมก็รับเช่านะครับ ก่อนจะไปรับชมผมรบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ไหมครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนช่วยกดหน่อยนะครับ หรือสำหรับพี่ๆคนบางคนที่ดูแล้วหลายๆคลิปนะครับ แต่ก็ยังไม่กดติดตามให้ผมเลย ก็รบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้คลิปแรกที่ผมลงไปเป็นโค้ดคปสนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้มาเป็นคปนะ ผมก็รับเช่าเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆมีก็สามารถส่งมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ลิงก์ที่อยู่การติดต่อนะครับ หรือไม่ก็ เดี๋ยวผมลงมาให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผม ส่งภาพแล้วก็พร้อมราคามาให้ผมเลยนะครับผม พี่ไม่ต้องถามผมว่าเฮ้ยพี่ซื้อได้เท่าไหร่รับได้เท่าไหร่นะครับ คือผมอยากเอาที่พี่พอใจนะครับ คือมันไม่จบที่ผมไงครับ พี่เข้าใจไหมถ้าเกิดผมบอกไปสมมุติ 5,000 3,000
Okay.
คือพี่ก็อยากจะได้ 3,500 4,000 อีกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่เช็คราคามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่งภาพพร้อมราคามาเลยนะครับ ถ้าผมชอบตรงตามที่ผม รู้มาผมก็เช่านะครับ ถ้าเกิดผมไม่ชอบก็คือไม่เช่าก็คือแค่นั้นนะครับผม
Okay.
ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเค ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่วันนี้เรามานี่ครับตามที่เคยพูดไว้ครับ นี่นะครับโค้ดคปนะครับ
Okay.
ก่อนหน้านี้มันจะเป็นโค้ดคปสนะ โอเค อันนี้เป็นโค้ดคปนะครับ ลักษณะมันก็จะคล้ายๆกันนะพี่ แต่แค่ โค้ดมันต่อคนละโค้ดแค่นั้นเองมาเรามาดูกันเลยนะครับ แขนขวาหลวงพ่อครับเหมือนเดิมเลยพี่ เหมือนเดิมเลย เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เลยพี่ไปย้อนดูได้นะครับ จะมีเส้นกลมๆนะครับ
Okay.
เห็นไหมพี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีเส้น นูนๆขึ้นมานะ แล้วก็ต่อมาก็หัวเข่านะพี่เหมือนเดิมเลยครับ เห็นไหมพี่ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมเลยครับเหมือนเดิมเลยเหมือนโค้ด แค่คนละโค้ดต่อโค้ดคนละอันแค่นั้นเองแต่ จุดตำหนิก็คล้ายๆกันนะครับที่ผมตามหานะ นี่โอเคชัดเลยนะพี่อันนี้ น่าจะชัดนะ เห็นไหมครับ เข้าขวาหลวงพ่อ นี่นะครับ นี่เส้นแหลมๆนะ
Okay.
ต่อไปนะครับมาดูแขนซ้ายครับแขนซ้าย ก็จะมีแหลมๆขึ้นมาอันหนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้นะครับนี่ที่ผมวงกลมให้ดู
Okay.
เดี๋ยวแป๊บนึงผมซูมให้ เพื่อไม่เห็น เห็นไหมครับ นี่นะ เห็นไหมครับ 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 ต่อไปครับตรงฐานครับฐานก็เป็น2ขยักเหมือนกันครับ2คือรุ่น1อาจจะเป็นตรงๆนะครับแต่รุ่น2จะเป็นแบบ ขยักแบบนี้ เหมือนเป็น2เหมือนเป็นแง่งเป็นอะไรครับผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ นะครับประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็โค้ดคอปอครับเห็นไหมครับอันนี้ชัด เหรียญแรกที่ผม ตามหารีวิวไปอ่ะเป็นโค้ดคอปอสอนะอันนี้เป็นคอปอนะครับผม ต่อไปครับมาดูตรงที่ศีรษะหลวงพ่อครับจะมีเส้น แหลมๆเส้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันเลยพี่ตำหนิเหมือนกันนะครับตำหนิเหมือนกันเลยแต่ต่อโค้ดคนละโค้ดแค่นั้นเอง เห็นแล้วนะพี่ แล้วก็จุดต่อไปครับ ตรงไหล่ขวานะครับ10 นาฬิกาครับไม่รู้จะเห็นไหมนะครับเพราะว่ามันเป็น จุดที่ส่องยากมากนะครับ แต่ก็จะพยายามนะพี่ เห็นไหมครับพี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมพี่เห็นไหมพี่นี่ผมวงไว้ให้ จะมีขีดแหลมๆเลยนะตรงขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะพี่ชัดนะพี่ เหมือนตำหนิจุดเหรียญแรกเลยครับเหมือนกันเลย ต่อไปนะครับเราพลิกมาด้านหลังครับพี่มาดูตรงคำด่านขุนทศคำว่าทศนะครับบนทอทหารนะพี่ มันจะมีไข่ปลาจุดไข่ปลานะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันไหมพี่เหมือนกับเหรียญแรกไหมที่ผมรีวิวไป ที่ผมตามหา เหมือนกันนะครับ ตัดขึ้นมาขอบเหรียญครับเป็นผดๆนะครับ นะครับพี่ ประมาณนี้นะ ที่ผมตามหานะครับ เห็นไหมครับ
Okay.
นะครับ ต่อไปครับบารมีครับสร้างบารมีครับใต้ตรงขอบเหรียญครับ จะมีเส้นขีดแหลมๆนะครับ ดูนะครับ น่าจะเห็นนะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมครับพี่ มันจะมี เส้นแหลมๆยาวๆนะครับตรงขอบเหรียญนะ เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่ว่า น่าจะเห็นนะพี่นะ ชัดนะครับ เห็นไหมครับเห็นเส้นไหมครับเห็นเส้นไหมครับ เห็นไหมพี่ นะครับ ตรงใต้บารมีคำว่าตรงขอบเหรียญนะครับจะมีเส้นยาวๆนะพี่ ประมาณนี้นะครับพี่ นะก็ประมาณนี้ ที่ผมตามหานะครับ ก็จุดตำหนิอะไรก็ที่ผมตามหาก็เหมือนกับคลิปแรกที่ผมเป็น EP แรกที่ผมลงไปครับเหมือนกันเลยนะครับก็ถ้าเกิด ไม่เข้าใจก็ลองไปดู EP แรกดูครับคลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามันเหมือนกันแต่ว่าแค่
Okay.
คนละโค้ดแค่นั้นเองเราทวนนิดนึงนะพี่ มาเร็วๆเอาแบบเร็วๆ แขนขวาหลวงพ่อครับ ข้างใต้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปหัวเข่าครับ เห็นไหมครับชัดนะพี่ โอเคชัดนะครับ ต่อไป ด้านซ้าย เห็นไหมครับแหลมๆ ต่อไปนะครับฐานครับ สองขยักนะครับ ต่อไปโค้ดครับ อันนี้ไปเร็วๆเลยนะพี่ ต่อไป ศีรษะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มาที่10 นาฬิกานะครับเห็นไหมครับ มันจะมี เส้นใต้ขอบเหรียญนะครับ อันนี้มันได้ส่องยากนะพี่ เห็นไหมครับ ตรง10 นาฬิกานะครับ ตรงนี้มันจะส่องยากนะพี่เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นคมๆใต้ขอบเหรียญอยู่อันหนึ่งขีดหนึ่งนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลยพี่เห็นไหมครับ นะครับ ต่อไปครับก็ มาเร็วๆเลยพี่ตรงคำว่าทศครับ ทอทหารครับ เห็นไหมครับมีจุด ต่อไปหูเหรียญครับ เป็นผดๆสวยๆนะครับ ตัดสวยๆนะ เร็วๆนะครับอันนี้ทวนนะครับ ก็บารมีครับมีเส้นคมๆครับคำว่าบารมีใต้บารมีตรงขอบเหรียญ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ ก็ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนมีก็สามารถส่งมาได้นะครับประมาณนี้นะตรงนี้เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูที เผื่อจะเห็นชัดกว่าเดิม เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมพี่โอเคนะก็ประมาณนี้ครับพี่ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆจบไปแล้วนะฮะกับ เหรียญสร้างบารมี 2519/47 นะฮะรุ่น2นะครับถ้าเกิดพี่ๆมีนะครับก็สามารถส่งมาได้ตามคลิปตามใต้คลิปนี้เลยนะฮะหรือไม่ก็นี่เลยนะฮะส่งมาได้ทุกช่องทางนะครับหรือไม่ก็ แนะนำให้ส่งมาทางไลน์นะครับส่งภาพมาพร้อมราคาเลยนะครับผม ส่งภาพมาพร้อมราคาเลยนะครับถ้าเกิดผมดูแล้วผมชอบก็คือผมเช่านะครับถ้าเกิดผมดูแล้วมัน ไม่ชอบผมก็โอเคเราก็ทักทายคุยกันได้ปกตินะครับ ผมไม่ได้รับดูแท้หรือเก๊นะครับพี่ผม การที่ผมบอกว่ามันแท้หรือเก๊มันเป็นสิ่งที่ มันจะกลับมาทำร้ายผมนะคำพูดของผมนะเพราะฉะนั้นถ้าผมชอบคือผมเช่าก็คือจบเลยนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับพี่ๆคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับคนที่ดูมาแล้วหลายๆคลิปแต่ก็ยังไม่กดติดตามให้ก็รบกวนกดติดตามให้หน่อยนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ก่อนคนอื่นเขานะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ